จ้าเอ๋พี่น้องสุขุสุขสวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันวะจ้าข่อยก็สบายดีอยู่ข่อยสิมาเฮ็ดให้หยังสู้พวกเจ้ากินอีกมื้อนี้ตำบักหุ่งคือเก่าจ้ะตำบักหุ่งสูตรแซ่บของยายชมพู่ตำใส่หยังที่ตำใส่โคกตำใส่โคกคือเก่าจ้ะแล้วก็ใส่บักพริก2หน่วยนี่บักพริกอยู่สวนเลยจ้ะบักพริกอยู่สวนใส่ไป2หน่วยเอาออกจากช่องฟิตมาเห็นบ่เห็นมันละลายแล้วเห็นบ่มันละลายออกมันสิเป็นนิ่มๆละลายเห็นบ่ มันบ่เหี่ยวเด้อแล้วก็ใส่กระเทียมใส่กระเทียม4กีบ กระเทียม4กีบ กีบบักอย่างไงเลยเห็นปะ กระเทียมกะหลิกสี่แง่งตำไปเลยจ้ะตำไปเลย มันสิกระเด็นใส่ตาอย่าไปใกล้มันหลาย มากินน้ำข่อยข่อยตำบักหุ่งสู้พวกเจ้ากินแซ่บๆเพราะแล้วว่าตำแหลกคักมันตำแหลกคักมันเผ็ดแล้วก็ใส่หยัง นี่กุ้ง กุ้งข่อยหั่นมาแล้วกุ้งเฮ็ดเป็นฝอยๆไหมจ้ะเห็นปะ กุ้งอบที่ข่อยซื้อมาของหั่นล่ะเฮ็ดเป็นฝอยๆล้างมือก่อน บ่ใส่เป็นโตได้ใส่เป็นฝอยๆเอา มันจังเป็นรสชาติดีเนาะกับตำบักหุ่งเนาะมันเข้ากันดีแล้วก็ใส่หยังใส่น้ำไม่ใส่นี่ก่อนใส่บักนาวก่อนบักนาวก็อยู่ในสวนวะไปปาดบักนาวบักนาวสวนเลยจ้ะก็เอานี่ใส่น้ำเอาเปียกมาใส่น้ำใส่ไป2อัน มันสิส้มใส่ไป2อันก่อนเนาะก็สิมือมันจะเข้า แล้วก็ เคี่ยวๆเคี่ยวๆบ่ใส่หลายใส่หน่อยๆว่ามันขี้ทีเด้คันใส่หลายมันบ่แซ่บใส่พอดีพองามไหมจ้ะเห็นบ่ แล้วก็ตำให้มันเข้ากัน ตำมันอุ้ยโหกระเด็นคักกระเด็นแน่เข้าตาก่อนพี่น้อง บักพริกกระเด็นเข้าตามันแสบในสวงเอ้ามันกระเด็นเข้าตาไม่แสบในสวงจ้ะ <laughs> เออ เป็นไง อันนั้นมนุษย์หมาป่ามนุษย์หมาป่าตัวผู้อันนี้มนุษย์หมาป่าตัวเมีย <laughs> เห็นบ่ <laughs> เดี๋ยวเธอสิว่ากันไปเนาะจ้ะเนาะ <laughs> มันนี่ก็ใส่อย่างใส่บักขามนะบักขามนะบักขาม นี่ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย ใส่ไปให้มันเป็นน้ำเนาะจ้ะเนาะ ผสมดอกก็ใส่บักขามหน่อยๆนึง ผสมมันสีสมอยู่เด้ข่อยบ้าน ซ้อนยังไง แสบเข้าไปถึงสวงเห็นเขาควงคนอื่นเห็นไหม <laughs> ใส่น้ำตาลจากน้อยหนึ่งใส่น้อยเดียวน้ำตาลไม่ใส่หลายดอกแก้วนี่เห็นปะ ใส่น้อยเดียว แล้วก็ผงชูรสข่อยอยู่ใส่ละ โอ้ยข่อยลืมผงชูรสตัวนี้ผงชูรสขาดไม่ได้ขาดไม่ได้ก็คือผงชูรสอยู่ไหนผงชูรสผงชูรส ขาดบ่ได้ก็คือผงชูรสช้อนกันอยู่ไสล่ะเป็นคนขี้ลืม ขี้ลืมอีหลีเลยจ้ะนี่ใส่ผงชูรสน้อยๆนี่เห็นบ่ อย่าใส่หลายเพราะว่าหยังรู้บ่เพราะเขาใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดกเพราะหยังรู้บ่ปลาแดกนี่มันมีผงชูรสอยู่ในนี่แล้วนี่เห็นบ่ นี่ที่ข่อยต้มไหมข่อยต้มเองปลาแดกสูตรยายชมพูสูตรยายชมพูดั้งปิ่ง เห็นไหม <laughs> ยายชมพูดั้งปิ่ง จัดเองทำเองซื้อเองกินเองเห็นบ่จ้ะเห็นบ่น้ำมันข้นค่ะเห็นบ่ เบิ่งกับฮู้ก็สิให้เบิ่งข่อยต้มใส่อัน กะปิตา พันท้ายนรสิงห์บ่ สีแดงเลยจ้ะใส่3ช้อนก่อน ใส่3ช้อนก่อนนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ใส่หยังอีกใส่น้ำปลาว่าน้ำปลามา2ขวดเลยเห็นบ่ น้ำปลา ใส่นี่ว่าใส่ทิพรส เพราะว่าทิพรสมันแซ่บแต่ว่ามันกินแห้งอันนี้บ่ค่อยมีกินแห้งปานใดแต่ว่าก็แซ่บคือกันข่อยมักอันนี้ นี่ใส่ไปเลยนี่ ปิดเวลาปิดต้องปิดเอามือปิดฝาน้ำปลานะมันจะกระเด็นเข้าตาเหมือนกับบักพริกกระเด็นเข้าตาของท่านน่ะ เห็นไหม ก็คนๆให้เข้ากันนะคะ ก็เอาอะไรใส่เอามะละกอใส่ ชิมจักหน่อยกันนะ แซ่บ แซ่บแซ่บ หูบักหู หูฝานแล้วเรียบร้อย ไม่กินน้ำข่อยได้จ้ะเด้ บักหูพี่ตำแบบว่ามั่วๆซั่วๆแบบแซ่บๆสูตรเด็ดสูตรหาดาวสูตร ราชวังชาววัง เห็นบ่จ้ะ ใส่ไปเลยตำเลยบัดนี้เห็นบ่ตำแห้งเป็นน้ำก็ใช้น้ำมะขามมันสิกระเด็นใส่ตามันก็กระเด็นใส่ตาคนแล้ว แซ่บอยู่ อดเอาใหญ่แล้วเห็นบ่ <laughs> ใหญ่แล้วก็อดเอาอันนี้ใส่ขนมเส้น ใส่นี่ก้อนนี่เห็นป่ะกุ้ง ข่อยอันนี้ไว้แล้วข่อยหั่นข่อยฉีกไว้แล้วเห็นป่ะข่อยหั่นข่อยฉีกไว้แล้วอย่างดีเลยใส่ไปเลยนี่เห็นป่ะ นี่ใส่กุ้งบักหลายหนึ่ง สุดยอดเลยเดี๋ยวขอล้างมือจากข้าวก่อนนะจ๊ะเนาะ เฮ็ดหยังก็ล้างแต่มือล้างมือเช็ดมือเห็น บ่เพราะมันเคยชินไงนี่มันโตข่อยก็เก็บใส่คือเก่าเด้ เห็นบ่ แล้วก็ข่อยเอานมเส้นใส่นี่ใส่หมดเลยขนมเส้นเห็นบ่ขนมเส้นข่อยเส้นบักอย่างงามเลยไป สุดยอดเลย ใส่หมดเลยเนาะจ้ะเนาะ ให้ผู้กินหลาย ใส่มันไปหมดเลย อันนี้อ้าว มาทางนี้ ตำมัน จะตำแห้งนะจ๊ะเด้อ ตำแห้งตำแห้งขนมเส้นมันสิเละ ไปนะว่าโอ้พี่น้องเอ้ยสีเห็นไหม อู้พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย สีทนได้ สีไหม เดี๋ยวขอซิมก่อน ว่าอยากตำแห้งขออยากขนมเส้นข่อยเละ เลือดสะแม่นแต่น้ำเลยก็ได้ ยังไม่ทันได้ซิมเนี่ยนี่ขอซิมก่อนเดี๋ยวคนก่อน คนก่อนคนก่อนนะ โอ้ยส้มตำข่อยแม่ โอ้ยแม่ พูดนะ โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง สีงามเพราะมันเป็นสีงามสีงามน้ำกุ้ง แฟนคลับมาเห็นแลบลิ้นยาวๆแฟนคลับบอกเห็นอย่างเห็นเมื่อหรอ จางจน แลบปลาแดกใส่ไปไม่อย่างข้างหลังพวกเจ้าโอ้เงาดำๆหมดเฮ้ย จาง ปลาแดกใส่ประมาณ ปลาแดกใส่ ปลาแดกใส่สองซ้อน พอแล้ว น้ำขามใส่กันหน่อย จับเหมาะ ใส่หมดเลยเห็นปะ บ่ เดี๋ยวจะเปียกมัน ปิด ปิดไว้ปิดไว้ คนวันนี้โอ้พี่น้องเลยโอ้ตำหูก่อนไหม เลือดสำนักแตก เลือดพญาเลือดมาก่อนมูเลยพญาเลือดพญาเลือดพญาสุภาพผู้บ่มาจากเถีย จะจุดธูปหาพญาสุภาพได้แบบนี้พญาสุภาพบ่มา ก็ซิมอีกหน่อยก่อนซิมจนหมดถ้วยเนี่ยโอ้ซิมจนหมดโคกนี่ก็โอเคแล้วเนาะจ้าเนาะ ป๊าดแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บเดือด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  ผักข่อยจัดไว้ แต่มีคับสิกัน คับสิกันสีเหลือง ที่ซื้อมาเมื่อนั้นน่ะแล้วก็แรดดิ แรดดิ แล้วก็ อันนี้ แฟนคลับบอกว่ากินดิบได้เหรอคะถั่วลันเตามันเหมือนที่เมืองไทยไหมวะสันว่า Yes, the same in Thailand. Same same in Thailand. If you try to eat, very delicious and then you มาสิติดใจเป็นว่าจ้ะไปกินเบิ่งที่มันดิบๆเสียโอ้จะสิติดใจ มันบ่เหม็นเขียวมันกรอบมันหวานมันแซ่บ กินเด้อจ้ะเด้อแล้วก็ผักอันนี้เนี่ยผักกาดแก้วเห็นบ่นี่ผักกาดแก้วนี่ นี่เห็นบ่ผักกาดแก้ว มันก็สิเทขนมเส้นข่อยลงนี่ได้บัดนี้ขนมเส้นตำบักหุ่งข่อยเดี๋ยว ปล่อยไม่เอาโต๊ะ แล้วนี่ตายไปเดี๋ยวเอานี่วางนี่ก่อนนะจ๊ะเนาะ วางโต๊ะนะเพราะหยังบ่เพราะวางโต๊ะข่อยเซ็ตสะอาดสะอ้าน โต๊ะข่อยนี่ดูแลสุดยอดเลยเซ็ตสะอาดสะอ้านแฟนคลับว่าพ่อใหญ่ก็สิเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะยายสั่นจ้าระเบียบเรียบร้อยจ้าพ่อใหญ่อ่ะ นี่ระเบียบเรียบร้อย เพิ่นโอ๊ยเหี่ยออกก็มีงึดหลาย โอ้ยจะสิเหี่ยเฮ็ดหยัง ขวดออกมา เวลาพวกเจ้าขวดโคกนะพวกเจ้าเอาแบบนี้ได้จ้ะนี่มาขวดโคกมันจะบ่เสียงดังค่ะเสียงดังคันเอาซ่อนแบบนี้มันขวดแก้วหูเห็นบ่ บ่ บ่ บ่มันแสบแก้วหูเอาแบบนี้ได้จ้ะเด้อนี่แบบคือข่อยนี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่คันมันดังมันก็บ่ดังแฮงนะ เห็นบ่ เจ้าว่ามันแตกต่างกันบ่ จากอันนี้กับอันซ่อนเห็นบ่ เกี่ยงตับ ฮะ มากินน้ำข่อยบัดนี้อู้สีสัน สีสันน่ากินมากเลย สุดยอดสุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ยสุขุสุคนอันนี้ก็สิเดี๋ยวขวดอันมันลงหมดก่อน มากินน้ำกันได้บัดนี้มาตำบักหุ่งตำบักหุ่งสูตรซาวว่างของยายชมพู่ ตำบักหุ่งสูตรซาวว่างของยายชมพู่เพิ่นน่ะอู้น่ากินมากเลยเห็นไหม มันใส่ผักบ่ได้เด้บัดนี้ มันใส่ผักบ่ได้มันสิบังมันก็สิเอาจานมาใส่ผักเอาเนาะจ้ะเนาะ จานใส่ผักเอา นี่เห็นบ่ เอาจานใส่ผักเอา นี่เนาะผักก่อยสิมาวางไว้นี่ โอ้พี่น้องก็สุดยอดเลยเพิ่นสูตรว่าสูตรว่าสั่นสีมันว่าสิว่าสีบ่ยันกูบอกผิดที่ดีเลยมา วันนี้มาพอกันคลิปกินฮักสุขุสุขคนนำๆรวยๆร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะจ๊ะสวัสดีจ้า พอกันแม่คลิปหน้า พอกันแม่คลิปกินนะจ๊ะเนาะ